สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไปเริ่มกันที่ประเทศไทยพร้อม 100% เปิดตัวศูนย์ถ่ายทอด IBC ศูนย์สื่อมวลชนนับถอยหลังสู่ซีเกมส์ครั้งที่ 33 ครับ กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยแถลงข่าวเปิดศูนย์ถ่ายทอดวิทยุและโทรทัศน์นานาชาติหรือ IBC และศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนหรือ MPC การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ครับได้รับเกียรติจากนางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมแถลงข่าวหน้าอาคารศูนย์ปฏิบัติการ 1 NBT Connect สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ นายชัยวัฒน์บุญชวลิตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าศูนย์ถ่ายทอดวิทยุและโทรทัศน์นานาชาติและศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนแห่งนี้รองรับการถ่ายทอดสดทั้งหมด 31 ชนิดกีฬาโดยเป็นศูนย์กลางหลักในการรับสัญญาณภาพและเสียงการถ่ายทอดสดไปยังสถานีโทรทัศน์ทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยจะเริ่มถ่ายทอดสดวันแรกในวันที่ 3 ธันวาคมนี้นะครับ ขณะที่ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวว่าศูนย์ MPC แห่งนี้ถือเป็นกลไกสำคัญนะครับที่สุดในการขับเคลื่อนข้อมูลข่าวสารและภาพความประทับใจจากมหกรรมกีฬาแห่งอาเซียนในครั้งนี้ไปสู่ผู้ชมทั่วโลกศูนย์ MPC จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งรวมข้อมูลสถิติและอำนวยความสะดวกในการรายงานข่าวสารแก่สื่อมวลชนอย่างรวดเร็วและแม่นยำครับ สำหรับศูนย์ถ่ายทอดวิทยุและโทรทัศน์นานาชาติ IBC เป็นอาคาร 3 ชั้นมีชั้นใต้ดินรองรับการจอดรถได้ 300 คันถูกออกแบบให้มีมาตรฐานระดับโลกเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีทันสมัยภายในประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่ว่าจะเป็นห้องผลิตรายการขนาดใหญ่ 2 ห้อง ห้องควบคุมหลักห้องประชุมห้องอาหารห้องแถลงข่าวศูนย์ควบคุมโซเชียลมีเดียรวมทั้งศูนย์ประสานงานสื่อมวลชน MPC และ SPC เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติงานและอำนวยความสะดวกให้กับสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติครับจาก 11 ประเทศที่สามารถเชื่อมต่อทุกข้อมูลการแข่งขันแบบเรียลไทม์โดยในส่วนของศูนย์ประสานงานสื่อมวลชน MPC กรุงเทพมหานคร 1 แห่งตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 1 อาคาร NBT Connect และศูนย์ประสานงานสื่อมวลชน MPC จังหวัดชลบุรีจำนวน 1 แห่งตั้งอยู่ที่ศูนย์บริการ NT2 ชั้น 3 ครับ